บ่มีผัวขอเสียงได้แล้ว นั่น ปานนั้นว่าสิเอาผัวไปเผาบัดนี้เอา <laughs> เดี๋ยวจัดให้นะคะ เออเผาถิ่มแบบโหลดเนาะแม่ การบ้านกับเฮ็ดไปตีตะไคร้บัดนี้เผาถิ่มเลยระวังนะคะหนุ่มๆหนองม่วงนะคะกลับบ้านไปวันนี้ไปทำการบ้านด้วยนะคะ อันนี้ข้างหน้าเวทีนี่เมาแล้วยังนี่บอกคือเก่าแล้วนี่ ดอกแค่เลยมาต้อนหา20 บาท20 บาท100 บาทก็เอามาโหลด จกมาโหลด เออน่ะเดี๋ยวที่จัดให้ดอกน่ะเอาผัวไปเผานั่นตี 4เด้อไอ้ ไปนอนก่อนตอนนี้ไปนอนก่อน <laughs> ว่าวแล้วว่าวว่าจบต่อปะนี่เอาเออจ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจัดให้นะคะวัยรุ่นใจเย็นๆนะอ่ะช่วงนี้ขออนุญาตลงสูงไปก่อนเราก็เล่าฟังตอนพี่น้องจากช่วงแล้วกันนะคะหลงมนต์คนสีซอหรือบทการเพียงก่อนล่ำแล้วกันค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิอวยไปให้ชมรมคนผัวเผลอหนองม่วงนี่หนองม่วงซิตี้นี่พูดภาษาอะไรแม่ เล่าเนาะ เล่าแตกสวดๆเลย เออ ขอบคุณทีมงานอาจารย์ดนตรีด้วยแล้วกันนะคะสุขสันต์แบนด์แล้วกันนะพวกพ่อกันสองเทือละบัดนี้เอาคือสิได้พ่อกันอีกสามเทือสี่เทือบัดนี้ ให้ติบน้องนั่งหางเครื่องในเด้อ มีแต่นักร้องนักน้องนักศึกษานักเรียนนั่นเนี่ย มนต์ สี โซ อ้อนยี สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงา ฟังครั้งใด ใจ คิดถึง หนุ่มในนอส่งเสียงซอ มาเคล้า ตึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์คนเสีย ซอ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ เออ เอามาเด้อพี่น้องมาเด้อสองเท้าก้าวเข้ามาแล้วกันนะคะโจเนียรับสมัครหางเครื่องด้านหน้าเวทีนะคะ เหมามาแล้วจากเจ้าภาพนะคะวันนี้รำฟรี อ่อนอีละอีอีอ่อนอลงบนเสียงโซ่ละเมื่อได้ฟังยามใด ออดอ่อนเสียงโซ่บาดใจจะเป็นผู้ใดภาษีทรงตามลม อยากเต้และอยากมาเห็นหน้าคนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลมแววแต่เสียงไอ้สีโซฝากลมแววแต่เสียงไอ้สีส้มฝากลมอยากพออยากชมและคือเส เป็นละบุญตาคนคอยทากะหลงบนเอพีคนคอยทากะหลงบนเอพีจะได้ไงมาเดกะซ้อไอ้ซ้อมาเหมือนกันว่าโดนนาจะงานอย่ามาเหมือนเคยลงพวกนำซอเจ้าสาวไหลบ้างกะถือกันน้อพี่สาวไหลบ้างกะถือกันน้อพี่สมือสปีกะซ้อไอ้บ่ดังเหลือใจตั้งใจเปลี่ยนเวทันยานมาเป็นละเจ็บพวกนำซออายบุญมาใจละอ่อนอีออเป็นตาอ่อนออ่อนอีอ่อนอี สับสายไล่ห่าวแทพี่ สับสายไล่ห่าวแทพี่จะเป็นไอสีวานีแทนอ โซเอ้ยน้องบนเสียงเจ้าอยากเอ๊ะอยากเอามาเป็นเจ้าของเฮ ละนอเอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอมาไว้อ่อนอ่อละสีซอกล่อมนอ เสียงสะอ้อนอายามนอนยามนั่งเสียงสะอ้อนอายามนอนยามนั่งแล้วบ่เอกว่าครั้งปัญญาไอ้บ่สีตอนแต่พี่ละสีทรงตามลมตอนแต่พี่ละสีทรงตามลมส่งหัวใจคนรอและส่งซอเสียงเสือ ส่งซอ นอเสียงเสือ นอเสียงเสือ เอ ขอเป็นแห้งใจสารต่อชนีแล้วกันค่ะเป็นกลองกระลำกองฝากตอนพี่น้องแล้วกันนะ ชมรมสาวบัวเผยจะจัดให้เด้อ ขอเป็นแห้งใจ ล่มสาคนหำใหญ่บัดนี้ แม่นบอกเพลงนี้แล้วเนาะ อย่าตกใจเด้ เต้ยเต้ยเต้ย อยู่ห่างเพียงไกลถนนใจไม่ไกลสุดโขเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนานาฉันรู้ดอกนาว่าเราต้องเจอรู้ไหมเธอว่าจะพร้อมทุกกรณีน้ำตาริน เลือพร้อมกันตกเรือกัดก้อนเกลืออดทองก็ยอมเปลี่ยน เสือ ใจโดนี่จริงจังต่อใจโดนี่ละจริงจังต่อเมื่อได้ยังไปขอกินเหล้าละเงาหน้าสาวๆละคือดังสาวสนแต่แค่สายแต่คนที่คนมองมันเยยโอ้อกเอ้ยพี่ซ้ำน้ำพลอยโอ้เอ้ยพี่ซ้ำน้ำพลอยอย่าท้อถอยยังมีน้องอีกคนจนทั้งแม่เอาแรงใจให้อยู่เพราะไม่ได้รับรู้ว่าอยู่นี่บ่ดีส่วนพ่อพี่เอเพลงไล่คนยังได้โดนแสนประเดี๋ยวละถึงอา ปัญหามากมายชนร้ายสักกันช่างมันเราสู้ใครใครลบหลู่เราทนเขาบนช่างเขาไม่เกี่ยวมือสาวสู้ทุกอย่างมีเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนต้องย้อยกำลังโอ้ตัว แสนลำเค็ญจะเป็นละขวัญใจคนทนแดดก็ทนฝนเปียกจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัวเธอเถอะทนหัว น้องแข็งแรงใจ เสือ พอเพกไล่อะไรใจยังไงพอเพกไล่อะไรใจยังไงเติมและใจให้พอแล้วยอมแพ้ต่อมันค่ะอีนั่นราคาทีละพี่ที่ได้เคยให้ใจอย่าไปใช้ประมาทมา หากพี่สายมา ฟอนงามเยี่ยมวัดวานค่ะเจ้านี่เป็นกลองกำลังฝากตอนก่อนผลงานเพลงที่แนะนำเข้ามาเดี๋ยวทยอยจัดให้แล้วกันนะคะ ชมรมคนผัวเพลอเอาผัวไปเผาบะลืม เจ้าภาพอยู่ไหนคะทีมงานเจ้าภาพขอเสียงหน่อยเร็ว ยามใดสนุกล่ะคุณพี่ สิเบิดเวลาก่อนเด้ โอเค ล่มซาคนหลายใจฮักล่าที่ผาแต้ม เป็นผลงานเพลงก่อนรับเก่าๆแล้วกันนะคะ จกไอ้จกจกเด้อจกเงินมาไม่จกห่ำเด้ จกมา สายลำเดือนตุลาออกภาษาละพัดมาถึงหัวใจละเศร้านะคนอื่นเฝ้าคิดถึงคนรักคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกไว้ลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสาสาอย่างน้อสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาที่ฤดีคนคอยเวลา จำคำอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาสัญญาใจ โทรหาไอ้ใส่ว่าจะเถือโทรหาไอ้ใส่ว่าจะเถือโหดเอาเรือทัดเดียงใส่ตูดจะคนผู้บางเอาเขาไอ้เมาบ่ขอปอกเรื่องสิขอไปเมื่อมาอยู่ในอากาศดอกใส่ลมฟองอาเตือนใจว่าหอดแล้วนะหอดแล้วนะแล้วโทรไอ้บอกเตือนเมื่อวันเสือนน้องเตือนคำคนสาวไปพ่อนะอายุนาบิ๊กซี สิมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดี หยอกกันนะจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเธอได้ก็บ่ติดเฮ็ดมือถือปิดน้องเห็นคิดวนไว้มีคนเขาบอกว่ามือถือรุ่นคนหลายใจบ่ค่อยรับสายเธอว่าพเยโทรมา ดูที่ทางสัญญาไอเปลี่ยนดูที่ทางสัญญาไอเปลี่ยนใส่ลมเบียมาโค้งใส่ของแล้วแฟนน้องเปลี่ยน สายลมกลางเมื่อออกพรรษา มันลมพัดสาบายมีแฟนมา บอกน้องผู้คอยอยู่นะให้ลืมไอสาคงมา บ่ได้ สายลมละพัดสาคนหล ใจคนเบาใส่จนน้องมีน้ำตา สัญญาละฮักเขาคนลงสัญญาละฮักเขาคนลงฟังเสียงลมตึงตึงคนสาอยากให้ไอายมายืนยันไกลไกลจากมือใดบ่น้องนอกจากเราเพื่อพ่อนะจะอยู่หรือไปก็อยากได้ยินจากปากไอายอย่าฝากให้ลงสะได้สาคนละใจอยากอายบ้านสาคนหลายใจ อยากอายบ้าน อ่ะฟอนไปน้ำกันครับพี่น้องสู่ไปน้ำกันเบอร์นีขอบคุณสำหรับความไว้วางใจจากท่านเจ้าภาพด้วยละกันนะคะมอบโอกาสให้กับพวกเราทีมงานบัณฑิตซาวด์แล้วกันค่ะได้รับใช้พี่น้องเบอร์นี ฮักล่าที่ผาเต็ม และก็น้องหอยอาจารย์ดนตรีเอ้า จากสองกอลัมเด้อหลังจากนั้นสิจัดให้